สวัสดีค่ะ พี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาที่ร้านขนมปังนะคะ เราจะมาซื้อขนมปังใส่ตู้ไว้ ให้สำหรับคนที่มีรายได้น้อย ที่ร้านขนมปังที่นี่นะคะ เขาก็จะมีตู้ไว้สำหรับไว้เหมือนกับอาจจะว่าบริจาคก็ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเป็นการแบ่งปันดีกว่านะคะ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนที่มีรายได้น้อยนะคะ เขาจะมีตู้ไว้ให้สำหรับใส่ขนมปังนะคะ ทุกที่ทุกประเทศก็จะมีคนที่มีรายได้น้อยนะคะ เราก็จะซื้อขนมปังนะคะ แบ่งปันเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนมนุษย์ร่วมกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรานำขนมปังไปใส่ตู้ไว้ให้เพื่อนที่มีรายได้น้อย
วันนี้เรามาซื้อขนมปังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ในตู้ตู้นี้นะคะ ตู้นี้จะสำหรับไว้ให้คนที่คนที่เขาไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตู้กันนะคะ ซึบ เราก็จะให้สำหรับคนที่รายได้น้อยนะคะ ขนมปังตัวนี้เราก็จะซื้อแล้วก็ใส่ตู้มันจะมีตู้ไว้สำหรับใส่ไว้นะคะ
หลังจากนั้นเราก็มาเดินเที่ยวสำเพ็งค่ะ ชอบเรียกที่นี่ว่าสำเพ็งนะคะ เพราะว่าเราอยู่ไกลบ้านเนาะ อะไรที่มันคล้ายๆกับบ้านเราก็เรียกสิ่งนั้นแหละค่ะ ก็เลยตั้งชื่อที่นี่ว่าตลาดสำเพ็งค่ะ เพราะว่าอะไรนะหรอคะ เพราะว่าเขามีของขายคล้ายๆบ้านเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระเป๋ารองเท้าราคาถูกค่ะ จะราคาถูกมากกว่าตามห้างนะคะ ก็เลยชอบมาเดินเที่ยวค่ะ ผู้คนก็จะเยอะในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เข้าเดือนวันแห่งความรักก็จะมีดอกไม้ดอกกุหลาบ แล้วก็ไว้สำหรับที่จะซื้อหรือว่าฝากให้แฟนๆหรือเพื่อนๆ ที่นี่ก็จะเป็นที่สำหรับที่คนส่วนมากจะมาซื้อดอกไม้จัดช่อดอกไม้ไว้สำหรับงานเทศกาลต่างๆ ต้อนรับหรือขอบคุณหรือเปิดร้านใหม่นะคะ แล้วก็จะมีขายอุปกรณ์ในการตกแต่งบ้าน แล้วก็จะมีต้นไม้ดอกไม้เอาไว้ทำกับเกี่ยวกับงานฝีมือนะคะ คุณแม่บ้านทั้งหลายจะเป็นที่ชื่นชอบที่ตลาดแห่งนี้มากค่ะ เพราะว่าจะมีทั้งดอกไม้พลาสติกต่างๆนะคะ ราคาย่อมเยาไม่แพงค่ะ ไว้สำหรับตกแต่งบ้านค่ะ ดอกไม้และอุปกรณ์ฝีมือเยอะแบบนี้ผู้หญิงเราเราเดินกันเพลินเลยเนาะ มีให้ชมมากมายเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของงานฝีมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไหมพรม เข็มเย็บปักถักร้อย แล้วก็มีเกี่ยวกับการแต่งงานนะคะ อุปกรณ์ของชำร่วยเกี่ยวกับการแต่งงานนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะ จะไม่ให้เรียกว่าตลาดพาหุรัดหรือตลาดสำเพ็งได้ยังไงคะ เหมือนบ้านเราเลยค่ะ มีทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของผ้าม่านแล้วก็ตกแต่งบ้านนะคะ แล้วก็ผ้าต่างๆลายต่างๆนะคะ จะราคาถูกมากค่ะ ทุกตรอกทุกซอยก็จะมีทั้งงานฝีมือและผ้าต่างๆที่เอาไว้เย็บไว้ปักไว้ตัดกันนะคะ คุณแม่บ้านแล้วสาวๆและเพื่อนๆผู้หญิงส่วนมากก็จะชอบตลาดที่นี่มากเลยค่ะ เพราะว่าเดินกันจนเพลินเลยค่ะ และวันนี้เราก็จะมาเดินหาซื้อหูกระเป๋านะคะ ไว้สำหรับใส่หูกระเป๋า เพราะว่าแม่ย่าถักกระเป๋าไหมพรมไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาหูกระเป๋าไว้สำหรับใส่กระเป๋าไหมพรมที่แม่ย่าถักไว้ให้นะคะ และเราก็หาเจอแล้วค่ะ อย่างที่เราชอบนะคะ เราก็จะซื้อไปสองหูนะคะ เอาไว้ใส่หูกระเป๋าค่ะ พาเพื่อนๆเดินเที่ยวจนเหนื่อยแล้ว เรามาหาของกินกันดีกว่าค่ะ เรามากินขนมบักลาว่ากันนะคะ ขนมที่นี่เขาจะขึ้นชื่อนะคะสำหรับขนมบักลาว่า เขาจะมีความหวาน หวานและหวาน เพราะว่าส่วนผสมของเขาก็จะประกอบไปด้วยแป้งและน้ำตาลนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นขนมทูลุมบ้านะคะ เขาก็ทำลักษณะคล้ายๆกันกับขนมบักลาว่านะคะ เขาก็จะมีความหวานค่ะ ส่วนอีกขนมชนิดนี้นะคะ มีชื่อว่าฮาวคาทัตลือสึนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมความหวานของขนมชนิดนี้กันนะคะ แต่ขอบอกเลยค่ะว่าหวานคล้ายกับขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองบ้านเราเลยค่ะ เขาก็จะมีความหวานคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าทองหยิบฝอยทองบ้านเรา เขาก็จะมีความหวานและกลมกล่อมอร่อยของเรานะคะ แต่ขนมชนิดนี้ก็จะเป็นความอร่อยอีกชนิดหนึ่งของบ้านเขานะคะ ชิมไปกินไปแล้วก็จะมีกองเชียร์ข้างๆนะคะ น่ารักมากๆค่ะ ก็จะมีน้องๆนะคะ ก็มายืนดูนะคะ ต่างชาติกินขนมบ้านเขานะคะ แต่เราก็บอกค่ะว่าอร่อยอร่อยอร่อยค่ะ ถึงมันจะหวานหวานหวานและหวาน แต่มันก็มีความอร่อยของเขาอะเนาะ มันก็เหมือนขนมทองหยิบทองหยอดบ้านเรานั่นแหละค่ะ เราก็อร่อยอร่อยของเรา ขนมของเขา เขาก็อร่อยของเขาเนาะ เพราะว่าเขากินเป็นประจำ ก็เหมือนขนมบ้านเรา เราก็กินประจำ เราก็ว่าขนมบ้านเราอร่อยนะคะ เอาสู้ๆค่ะ กินค่ะ อร่อยค่ะ เขาจะมีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ ข้างในก็จะเป็นน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมเน้นๆเลยค่ะ น้ำเชื่อมอย่างเดียวเลยค่ะ ขนมชนิดนี้นะคะ ส่วนมากเขาก็จะทานกับชากาแฟนะคะ เป็นขนมเอาไว้ต้อนรับเวลาเพื่อนบ้านมาเยี่ยมที่บ้านนะคะ ขนมชนิดนี้ก็เป็นขนมที่ขึ้นชื่อของประเทศตุรกีนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวก็อย่าลืมมาชิมขนมนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดินชมร้านต่างๆกันนะคะ กินไปเดินชมร้านต่างๆด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอีกซอยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาเข้าซอยคนรวยกันนะคะ ซอยนี้เขาจะมีร้านทองนะคะ จะเป็นร้านทองสองข้างทางแบบเต็มทุกร้านนะคะ ที่นี่จะเป็นทองแท้ทั้งหมดนะคะ แต่ทองที่นี่ส่วนมากเขาก็จะทำจากทอง เก้าสิบ นะคะ เพราะว่าลวดลายของเขาถ้าเกิดทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะทำไม่ได้เนาะ มันก็จะอ่อนนะคะ ก็ส่วนมากเขาจะเป็นทอง เก้าสิบ นะคะ ในการขึ้นรูปในการทำสร้อยคอกำไลต่างหูต่างๆนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นของแท้ทั้งหมดนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะเหมือนกับบ้านเราอะเนาะ แต่บ้านเราส่วนมากก็จะเป็นทองออกสีเหลืองเข้ม บ้านเราส่วนมากก็ทอง เก้าสิบเก้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆท่านผู้ชมมาเดินอีกฝั่งด้านหนึ่งนะคะ อ้าวขนมยังไม่หมดอีก พยายามกินให้หมดนะคะ เดี๋ยวกินไปเดินชมไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆท่านผู้ชมข้ามมาอีกฝั่งด้านหนึ่งนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นที่ขายเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าทันสมัยกว่าฝั่งด้านที่เราพาเดินตะกี้นะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ ที่ทันสมัยกว่าฝั่งด้านนี้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินชมด้วยกันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องใช้อิเล็กทริกต่างๆ แล้วก็จะเป็นเครื่องสำอางเสื้อผ้าที่ทันสมัย ราคาก็ตามห้างทั่วไปนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ คนส่วนมากก็จะออกมาจับจ่ายใช้สอย และวันนี้อากาศดีนะคะ คนก็เลยจะเยอะเป็นพิเศษค่ะ ช่วงนี้เข้าเดือนวันแห่งความรักนะคะ ตามร้านค้า ตามที่ต่างๆก็จะตัดจัดและตกแต่งให้เข้ากับช่วงเทศกาลวันแห่งความรักนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินชมและดูสินค้าด้วยกันนะคะว่าสินค้า จะราคาถูกหรือแพงกว่าบ้านเรานะคะ แต่บอกเลยค่ะว่าปีนี้ตั้งแต่ต้นปีนะคะ เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า และเครื่องใช้อุปโภคบริโภคต่างๆ ขึ้นราคาเกือบเท่าตัวเลยนะคะ ทำให้คนที่นี่บ่นกันเกือบทุกบ้านทุกครอบครัวเลยค่ะ แต่ทุกคนก็ยังต้องออกมาจับจ่ายใช้สอยกันเป็นประจำเหมือนเดิมนะคะ ก็เห็นซื้อของกันเหมือนเดิมค่ะ ถึงจะบ่นแต่ก็ออกมาซื้อของกันเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาที่ร้านเสื้อผ้านะคะ แต่ดูราคาแล้วเสื้อผ้าแพงขึ้นกว่าเดิมจากปีที่แล้วเท่านึงเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาเดินสวนด้านนอกของอ่าบริเวณตลาดพาหุรัดตลาดสำเพ็งนะคะ ผู้คนก็จะเดินเที่ยวเดินพาลูกหลานออกมาเล่นของเล่นด้านนอกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย